สวัสดีค่ะ แจกสูตรทำแล้วรวยกับผลิตภัณฑ์ตราเดชา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำเมนูขนมจีน น้ำยาป่าปลาร้าซีฟู้ด ซึ่งปกติเราจะเห็นที่อื่นใช้เป็นตีนไก่ในการทำเมนูนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นอาหารทะเลทำแทนกันค่ะ และสำหรับผลิตภัณฑ์ตราเดชาที่เราใช้ในวันนี้นั้น จะเป็นผลิตภัณฑ์ปลาร้ากระดี่ตัว และซอสกะปิตราเดชาค่ะ เราจะนำซอสกะปิและปลาร้ากระดี่ตัวตราเดชามาผสมกัน แล้วนำไปต้มนะคะ จากนั้นกรองเอาแค่น้ำค่ะ เมื่อได้น้ำปลาร้าแล้วนำพักไว้ค่ะ จากนั้นตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่รากผักชีลงไปค่ะ และใส่ข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดงใบมะกรูด กระชายลงไปต้มในหม้อเลยค่ะ ใส่ปลาทับทิมที่เราเตรียมไว้ลงไปต้มพร้อมกันเลยนะคะ และตามด้วยน้ำปลาร้าที่เรากรองไว้เมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ ต้มทุกอย่างจนเปื่อยสุกดีแล้ว ตักทุกอย่างออกจากหม้อเลยนะคะ พักไว้ให้ปลาและทุกอย่างเย็นก่อนนะคะนำปลาและเครื่องที่เย็นแล้วนั้น ใส่ลงในเครื่องปั่น ยกเว้นใบมะกรูดกับตะไคร้นะคะ แยกออกก่อน เราจะไม่นำไปปั่นค่ะ ปั่นทุกอย่างจนละเอียดดีแล้ว ตักออกใส่ถ้วยไว้เลยค่ะ ลวกกุ้งและปลาหมึกแล้วนำไปน็อกน้ำเย็นพักไว้ค่ะ ส่วนน้ำที่เราใช้ต้มปลา เรานำไปกรองก่อนค่ะ แล้วนำตั้งไฟอีกครั้ง ไปดูที่หม้อแกงเรานะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราจะใส่ลูกชิ้นปลาลงไปค่ะ ใส่พริกแกงที่ปั่นเมื่อกี้ลงไปได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ เราจะนำปลาเนื้ออ่อนย่างไปป่นให้ละเอียด แล้วนำมาใส่ในน้ำแกง เพื่อให้น้ำแกงของเรามีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นใส่กุ้งและปลาหมึกลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดและตะไคร้ เติมสีสันอีกสักหน่อย ด้วยพริกจินดาแดง ใส่ต้นหอมลงไป แล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ ตักใส่ถ้วย ทานคู่กับขนมจีน และจัดเตรียมเครื่องเคียงได้ตามชอบเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าปลาร้าซีฟู้ดแซ่บๆ หอมกลิ่นปลาร้า และซอสกะปิเข้มข้นกลมกล่อม ลองไปทำตามกันดูนะคะ แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ตราเดชาด้วยนะคะ รับรองทำออกมาแล้วจะติดใจแน่นอนค่ะ ทำอาหารให้หอมอร่อย ต้องผลิตภัณฑ์ตราเดชาเท่านั้นค่ะ